และในที่สุดก็มาถึงนะครับผมนะกับตัวอย่างอัปเดตสุดท้ายของเรานะครับผมนะฮะมาพร้อมกับวันอัปเดตด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันเลยว่ามีอะไรรอเราอยู่บ้าง แต่ก่อนไปก็เหมือนเดิมนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ Bajodshop ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหรือจะเป็นการเติมโรบัคต่างๆนะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของกด game pass กิฟผล item นะครับผมนะใครสนใจเนี่ยลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย เปิดมาฉากแรกเนี่ยเราจะเห็นทางด้านของผลมังกรเลื้อยได้นะครับผมนะไม่ใช่งูเขียวนะครับผมผลมังกรปรับมาใหม่นะฮะโคตรเท่บอกเลย และมาดูฉากนี้กันครับผมนะเราจะเห็นเป็นร่างของผลแก๊สนั่นเองนะครับผมนะ <laughs> คิดไม่ถึงใช่ไหมกูก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน และมาดูฉากนี้กันนะครับผมนะที่แอดมินมีการใส่เข้ามานั่นก็คือ 2 ยักษ์ใหญ่อย่างเจ้าผลแก๊สนะครับผมนะที่เหมือนซูซานโนโอยังไงก็ไม่รู้เลยนะครับผมนะมีการแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าผลพิษเนี่ยชิดซ้ายไปเลยนะครับผมนะผลแก๊สจะเดินอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีผลมังกรนะครับผมนะที่มีการโชว์พลังนะครับผมนะโอ้ยสู้กันอย่างเมามันสุดๆเลยคุณผู้ชมดูดิและเจ้าแอดมินตัวดำเนี่ยก็มีการออกมาพูดเลยครับผมนะว่าเป็นยังไงกันบ้างพวกมึงรอนานกันไหมรอตั้ง1 ปีเนี่ยนะครับผมนะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่ามึงไม่น่าถามประโยคนี้นะครับผมนะทุกคนเขาคิดถึงแต่ไม่ใช่คิดถึงมึงแน่นอนคิดถึงเกมคุณผู้ชมเมื่อไรจะอัปเดตแล้วเขายังบอกต่อนะครับผมนะว่าให้ดูคลิปวิดีโอของเขาเนี่ยให้จบด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเขาจะบอกวันที่อัปเดตนั่นเองในคลิปวิดีโอนี้ ทีนี้เนี่ยเราตัดภาพไปดูนะครับผมนะว่าผลแก๊สนั้นเป็นหน้าตายังไงนะครับผมนะไปดูเลยครับนี่คือ skill หนึ่งครับ น่าจะมีเรื่องของการติดพิษหรือเปล่าฮะ
Move basically makes you dash in and then slash them.
เชี่ย ว่าแล้วไงแม่งต้องมานะ ครับ skill ต่อมาครับนี่ฮะชาร์จได้ด้วยครับนี่มี
Go to Let's go to VFX
วงแหวนด้วยครับ
quick.
อย่างเท่ฮะ ผลแก๊สว่ะ นี่ดู
Yes, sir.
อะไรวะ <laughs> ดูไม่ทันอ๋อทำ damage รอบตัว เว้ย
Basically just a little explosion.
เอ้ย เอาเรื่องว่ะ skill C ครับนี่เป็นการเรียกลูกสมุนออกมา ครับ
That's what happens when you hold it
แล้วก็เล็งไปที่ศัตรูพร้อม
and then let it go.
ไปนี่ล็อก เป้าด้วยฮะ
Then you can also use in the air like this.
เอาว่ะเอาว่ะโอ้โห โคตรตึงนี่ เป็นไงโคตร
This is what it looks like when you tap it.
เท่เลยอ่ะนี่แล้วก็ skill F ครับบินได้ฮะ นี่โหและสามารถโจมตีแบบปกติได้ด้วยครับ
It's a mean combo.
เช็ดแค่เป็นดาบพิษนะโคตรตึงอ่ะและสุดท้ายครับนี่คือ
Was getting cooked. We go.
skill แปลงร่างฮะ นี่เรียกซูซานโอออกมา เช็ดแค่
This isn't gas, bro.
มันไม่ใช่เรียกดิมันกลายว่าเราแปลง
Literally.
ร่างไปเลยฮะแต่
Tell me this is not hot.
ว่าตัวใหญ่เนาะ
This manga is so sick.
เอาเรื่อง
The VFX on it and the weapon.
คล้ายๆกับผลพิษแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามัน สวยกว่าว่ะลองทายเล่นๆดูนะครับผมนะว่าจะกี่
God damn.
Robux ครับนี่ skill หนึ่งครับนี่ โอ้โหติดพิษรัวๆฮะดูดิ
This move doesn't stun,
เอาว่าผลพิษร้องอ่ะบอกเลย
but it does tick damage over time.
ผลแก๊สพี่จะเดินแล้วครับน้องๆอะไรประมาณนี้นะ
And then we have the X move.
หลบซ้ายไป ครับ
Here we have Bursting Vapor.
skill 2ครับผมน้องๆอุ้ย อะไรวะ ดูไม่ทันอ่ะ อุ้ย เป็นการตวัดดาบไง
Big damage too.
เชี่ย นี่มันสาย PvP
Alright, like I said, I wanted to show you guys the Z move
ดีๆนี่เองนี่คุณผู้ชม เอาเรื่องต้องมาแล้วอ่ะคุณ
again, because it has a special effect when used.
ผู้ชมและยังไม่พอนะครับผมนะนี่คือ skill 3นะ สามารถเรียกลูกสมุน โอ้โหได้มาเพิ่มอีกเท่าตัวแล้วแรงดูดิ
Now it has more range this time.
โคตร แรงอ่ะ เวอร์เวอร์จัดผลมังกรจะเอาอยู่ไหม
Flying at you, you know you get hit.
เนี่ย ไม่ผลมังกรว่าโกงแล้วนะผลนี้ก็โกงเหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไปครับ skill F ก็คือการ dash นะครับ ถ้า dash โดนก็จะมี damage ด้วยนะ
Unless you hit somebody, then it actually does some damage.
เอาว่ะ
So it's a good way to engage.
เท่จัดอะดูดิ เนี่ยถ้า dash โดนก็คือมี damage ด้วยอะต่อมาเนี่ยเป็นผลมังกรไปดูเลยครับ
Castle.
มีการเปลี่ยนรูปภาพใหม่ด้วย ดู ดิโคตรเท่
The Z move, which is Heat Wave Cannon.
นี่ skill 1ครับ เป็นการชาร์จพลังออร่าอะไรสักอย่างนะครับดูดพลังกูดกลืนครับ
Thing has some good range.
ปล่อยไปปูม
And he's gone. I don't even know where he went.
มันที่สุดอะบอกเลยว่าสุดๆจัดๆอะแล้วไกลกว่าเดิมด้วยปะ เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดูดิ
And he gets dumped.
อู้หู อลังการสะใจเวอร์เอาจริงสะใจมาก skill ต่อมาครับเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็ทุ่มนั่นเองนะฮะโอ้โหเท่จัดว่ะ
Yeah. And next up we have the C move, which is Scorching Down.
เอาเรื่องฮะ skill C ครับผมนะเป็นการพ่นไฟเหมือนเดิมครับ
Was OP before?
เอาจริงคือก็เป็นการปรับ
Nah.
rework นั่นแหละนะฮะ
Upgraded.
แต่ไม่รู้ว่าจะ combo กับเซตดาบเก่าๆได้หรือเปล่านะ
For the C move.
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ skill บินครับผมนะก็ ประมาณนี้ฮะเหมือนจะเร็วกว่าเดิมด้วยแล้วก็มีแอนิเมชันในการบินนะครับผมนะ
Yes, you fly up, down.
อ๋อถ้า
Flame effect and straight up.
พุ่งขึ้นก็อีกแบบหนึ่งถ้าพุ่งลงก็อีกแบบหนึ่งใช่ปะ
Fly back up, slow back down a little bit.
โอเค
And then we have the second variation, which is more action.
มีหลาย ฟังก์ชันเหลือเกินนะครับอ๋อถ้าพุ่งโดนศัตรูก็อีกแบบหนึ่งเห
Nice little,
รอ
high speed combo.
อุ้ย มี damage ทุก skill เลยว่ะนี่ว่าแล้วนะครับผมนะการโจมตีปกติต้องมาครับต้องเป็นยุคของกรงเล็บไง ตั้งแต่ผลจิ้งจอกแล้วใช่ปะต่อมาเนี่ยจะเป็นการ แปลงร่างนะ
Not only does it make you bigger,
เมื่อเราแบบ ว่ามีมิเตอร์ full เต็มหลอดนั่นเองนะครับ
but it also makes you stronger, right?
คืออย่าบอกนะว่าแปลงร่างได้2ครั้งอ่ะ
It's way bigger than
โอ้ย
Boom! That's not the only move that got changed.
เอา เรื่อง
The VFX next move got changed as well.
ถ้าหลอด เต็มอีกขั้นหนึ่งเนี่ย
Here we go.
เหมือนจะแปลง ร่างได้อีกรอบนึงปะ
Electricity spark right here.
ดูดิ อลังการขึ้นอู้หู
Boom!
คือพูดง่ายๆเลยคือมันแปลงร่างได้2รอบนะครับผมนะรอบแรกเนี่ยก็คือทำให้เราตัวใหญ่แล้วก็ skill อลังการขึ้นนะ
Next up, we have the Scorching Downfall, which is a C move, also got upgraded.
เช็ดแค่ โอ้ skill C ครับ
The mode is longer now.
เช็ดแค่
Look how long the mode is compared to
คือไม่มีคำบรรยายอ่ะคือใครที่เป็นผู้เล่นเก่าต้องกลับมาเพราะผลมังกรแน่นอนครับ คือบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะ ระเบิดกันรอบนี้
And here's the animation for the hybrid version.
แหละ นี่โจมตีปกติก็ได้ฮะ
As you can see, you get a couple more hits.
ตัว ใหญ่ด้วยได้เปรียบด้วยฮะ hitbox การโจมตีแบบกว้าง
Now it's time for the moment you all have been waiting
ขึ้นครับ และเหมือน เดิมครับและสุดท้ายนั่นก็คือการแปลงร่างอีกรอบนั่นเองครับในการ transformation นะ
The actual dragon transformation. Who's ready? Let me know in the comments right now.
ดูครับ
Who's ready? Hype it up.
พร้อม
Let's go.
ไปครับนี่ไง แปลงร่างได้2รอบเช็ดแค่แล้วมันคือแบบมัน
Here it is.
smooth มากในการเลื้อยอ่ะไม่เหมือน ปัจจุบันที่แบบ
The new dragon mode.
หันหัวซ้ายขวาไงดูดิ โอ้โห
Look how massive this dragon is.
สม กับการรอคอยมากๆฮะนี่
Look at how
ไง
tell me that's not sick.
มีเกาะขึ้นมานี่ไงมันถอดเกาะได้ด้วยนี่ไงใส่เกาะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมาดู skill Z กันฮะระยะนี้นะ โดนปะ ไกลปะชาร์จได้ด้วยเหรอ เอ้ยดูดิ นี่มีการเต็มหลอดโอ้โห
At that range.
โอ้ไม่ต้องมีผลอะไรเปรียบเทียบแล้วนะครับผมนะผลพระก็น่าจะ
Gladiator. So if anybody's running away from you,
แบบ ต้องยอมอะดูดิระยะนี้นะโดนปะคุณผู้ชมคิดว่าโดนปะ
slam down.
น่าจะโดนนะดูนะ ปล่อยที่ ปิ้วโอ้โหเฮีย
Alright.
คือยาวกว่าดาบไอ้ที่ เรียกบิ๊กบงบิ๊กมัมอีกอะ
You guys get the deal. Next up, we have the X move, which is Infernal Pincer.
เฮ้ย คือถ้ามึงเล็งโดนก็โดนอะ เฮ้ยไกลเกินนะฮะอันนี้คือ skill นี้ เอ้ยเดี๋ยว เหมือนคิงเลไงหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
Big damage.
skill มันแปลกๆนะ
Ultimate
มังกรหมุน ได้ว่ะ
And slam down.
เอ้ย skill มันแปลกๆเลยคุณผู้ชม
Go one more time.
นะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับผมก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะ skill C ครับนี่ยังคงเหมือนเดิมนะแต่ว่ารู้สึกว่าเอฟเฟกต์โอ้โห
Boom!
มันมีฮิตสุดท้ายด้วยนี่หว่าใน การระเบิดนะ
Whole eye of is doomed.
เนี่ยชอบตรงการที่มันเลื้อยได้เว้ยคุณผู้ชม ดูดิ โอ้โห โคตรเท่อะคุณผู้ชมบอกเลย นี่ดูโชว์ใหญ่โชว์ใหญ่ฮะต่อมาน่าจะเป็น skill F หรือเปล่า skill F ดูซิว่าจะเป็นยังไงอ๋อเป็นการพุ่งเหรอเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว
Down.
เฮ้ยคล้ายๆกับคิงเลเหมือนกันนะถ้าสังเกตดีๆนะคุณผู้ชม
Out the long way.
กูตลกตรงนี้แหละคุณผู้ชม เฮ้ย
With me now?
ถ้าใครเล่นคิงเลนี่รู้เลยนะครับผมนะว่ามันคล้ายๆกันนะอาจจะไม่เหมือนหรอกแต่อาจจะคล้ายๆนะ
That's just the challenge.
เอาเรื่องแต่บินได้ไง
Drag somebody with
เมาหัวตายเลยอย่างนี้
Hey.
และนี่คือหน้าต่าง UI ใหม่นะครับผมนะเป็นหน้าต่างร้านค้าขายผลนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมอะโอ้โหดูดิเฮ้ยมีผลมังกรด้วยคุณผู้ชมแต่ฉากนี้เนี่ยพี่ไม่เข้าใจนะครับผมนะแว็บแรกที่พี่เห็นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นผลมังกรใช่แต่เฮ้ยมันเป็น big boss หรือว่ามันเป็นบอสตัวใหม่หรือเป็น raid boss หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคุณผู้ชมอะแล้วมาดูฉากนี้ครับผมนะรู้สึกว่าจะเห็นผลมังกร2ผลด้วยกันนะครับผมนะเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นทางซ้ายมือนะครับผมนะที่เราเห็นต้นคลิปนั่นเองส่วนเวอร์ชันที่2นะครับผมนะก็คือทางขวามือนะครับผมนะที่เราเห็นในตอนนี้ล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมฮะทีนี้เรามาดูทางด้านของ skill กันบ้างนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูเลยครับอันนี้คล้ายๆกัน รูปแบบโมเดลมังกรเปลี่ยนไปแต่ว่ารู้สึกว่ามัน skill เหมือนเดิมนะ อันนี้ชาร์จพลังเต็มที่ครับปล่อยฮะ
And it hits, as you guys can see right here, 6,000 damage.
โอเค โอ้โหไกลยังโดนนะ skill ต่อมาครับนี่เป็นการปล่อยกรงเล็บอะไรออกไปวะโคตรเท่เลยอ่ะ
Go again.
โห คือไม่แน่ใจนะครับตอนนี้คือสับสนไปหมดเลยว่ามันคือตัวเดียวกันที่
Which is
ตื่นหรือ
this one's actually sick.
มันคืออะไรกันแน่นะครับผมนะใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วบอกพี่หน่อยนะครับ skill C ว่ะ โอ้โห สุดสุดบอกเลยว่าสุดในซอยแล้ว
Again.
คือมันเวอร์จัดแล้วก็แบบ โอ้ดูดิมันมีการที่เรียกว่า2ร่างอ่ะไม่ใช่2ร่างคือโอ้เยอะเยอะเยอะเลย อัปเดตนี้คืออลังการเกี่ยวกับมังกรนี่คือเยอะมากอ่ะ โอ้ดู skill นี้บ้างครับเป็นการพุ่งแล้วก็โอ้โหโอ้โห
Another slam down.
ไม่จบง่ายๆฮะ
Here you go.
คือสามารถบินได้โดยที่เราไม่ต้องกด skill อ่ะคิดดูเอาแล้วกันนะครับนี่ฮะนี่คือถ้าขาคุณผู้ชมไม่ติดพื้นเท่ากับว่าเราบินได้เลยนะ เอาว่ะ
Basically launches you forward.
And you get a speed boost and you can start flying.
โอ้โห สามารถดำน้ำได้หรือเปล่า ยัง <laughs> ไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้นะครับผมนะสรุปได้ว่านะครับผมนะฮะอัปเดตนี้เนี่ยมีผลแก๊สมาใหม่ผลมังกร2เวอร์ชันก็คือ2ผลนั่นเองนะครับผมนะแยกกันนะครับผมนะไม่ได้รวมกันนะฮะแล้วเขายังบอกต่อนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับผมนะกับการอัปเดตที่ยาวนานขนาดนี้นะครับผมนะแต่เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับผมนะโดยการเพิ่มให้มังกรเนี่ยมีทั้งหมด2เวอร์ชันเข้ามาด้วยนะผลแก๊สผลใหม่ด้วยก็มีนะครับผมนะคือแบบมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆคุณผู้ชมและดูฉากนี้ผมนะรู้สึกว่ามันจะมีการเก็บอะไรบางอย่างเพื่อมาปรุงยานะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่ามีการผสมผสานอะไรให้โอ้โหมึงเทไม่ตรงแก้วเนี่ยเฮ้ยเนี่ยแล้วที่ทำการดื่มเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนจะเป็นการเพิ่มศักยภาพอะไรบางอย่างของเราหรือเปล่านะฮะและดูเหมือนว่าก่อนที่กีโอโพสเนี่ยมีการปรับ rework มาใหม่ด้วยครับ บรรยากาศก็ตามนี้เลยฮะรู้สึกเหมือนจะมีทางด้านของเรือดำน้ำด้วยนะโคตรเท่เลยไม่รู้ว่าทำอะไรอาจจะดำน้ำได้จริงๆหรือเปล่าก็ไม่ทราบคุณผู้ชมส่วนตัวเนี่ยชอบฉากนี้มากๆเลยนะครับผมนะมีมังกรทั้งหมด2เวอร์ชันด้วยกันเวอร์ชันแรกเนี่ยออกแนวจีนๆจ๋าๆนิดนึงนะครับผมนะส่วนเวอร์ชันที่2เนี่ยออกแนวฝรั่งยุโรปนิดนึงนะฮะ โคตรเท่เลยเฮ้ยมีการเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอโอ้โหโคตรเท่เลยเดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะครับผมนะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะสามารถขี่มังกรได้มีการเกาะเหมือนโหนรถเมล์เลยคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเท่เลยและฉากจบของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเผ่าด้วยนะคุณผู้ชมเอาละมึงสนุกแน่คุณผู้ชมฮะเผ่า V4 รอบที่แล้วนะครับผมนะควานหากันตั้งเดือนหนึ่งนะครับผมนะวิธีทำมันทำยังไงทำยากเหลือเกินนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเผ่ามังกรนี้จะยากเหมือนกับเผ่าที่แล้วหรือเปล่านี่ตอนแรกพี่ก็ตกใจนะครับผมนะตอนแรกมันขึ้น 2025 นะครับผมนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการหลอกไก่นะครับผมนะมีการเปลี่ยน 2024 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมเฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอตัวอย่างอัปเดตสุดท้ายมาปุ๊บเนี่ยคือมึงอัปเดตเลยเหรอโอ้โหกูตกใจอย่างแรงเลยนี่โอเคนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้เยอะๆเลยนะครับผมนะโอ้บอกเลยว่าอัปเดตพรุ่งนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่พรุ่งนี้จ้านะครับผมนะอาจจะมีการคาดเคลื่อนเลื่อนไปประมาณ1วันนะครับผมนะอาจจะเป็นประมาณวันที่15ของเดือนธันวานี้นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหเฮียมาไวกว่านี้คือเยอะเลยโอเคก่อนจากกันไปนะผมนะเหมือนเดิมนะครับผมนะใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะว่าชอบอะไรในอัปเดตนี้นะครับผมนะพี่ส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมังกรแม่งประทับใจมากๆเลยนะมี2เวอร์ชันด้วยคุณผู้ชมเอาล่ะในคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.